เฮ้ยหลังของเนี่ย
ตั้งเล่นเลย อ่าดีอ่า
เอาครับมาดูครับ quarter สุดท้ายสำหรับกระชับมิตรแมตช์พิเศษนะฮะ สันต้นม่วงกับหนองเล็งทรายครับสันต้นม่วงสีขาว
เขาบอกว่าป้องในบ่ไหวอะเพราะน้ำแดง
quarter ที่สี่ครับตอนนี้สกอร์สี่ต่อศูนย์ครับสันต้นม่วงนำอยู่นะฮะผ่านไปแล้วสาม quarter
มีนมีนมีนไปก่อนมีนมีนอย่าจ้ามีน
หลังหลังเรียกบอลหลังช่วยหลังเรียกบอลช่วยเพื่อนด้วย
หลังข้างกับมีอะมีน
ใจง่ายๆใจง่ายๆ
เตียวพูดใช้
เอาสุ เฮ้ยทำไมถอย
เตียวซื้อไม่พูดเฉย
โอ้นี่เนาะหลังอาชีพของมันแล้วเนี่ย หลังหลังหลังหายแล้วหลังหาย
ครับ มาดูครับรุ่นนี้ของหนองเล็งทรายจะอยู่ในรุ่นสิบสองนะฮะ สันต้นม่วงจะต้องแบกอายุอยู่ฮะ จะทำสกอร์ไข่แตกได้หรือเปล่าต้องมาดูนะครับ ครับ
ผมขอขึ้นหน้าได้ก่อน
มอร์นิ่งครับตำแหน่งมอร์นิ่งกับตำแหน่ง
ฮะ
มอร์นิ่งจะเหนื่อยมอร์นิ่งวิ่งมั่วละ
การวันนี้วันนี้พักแค่นี้ก่อนครับ
ตำแหน่งดีๆจะได้มาแน่
เดี๋ยวคนใหญ่เขาจะลงเล่นต่อละ
ค่อยๆค่อยๆอย่าพวดอย่าพวด
ออกนอกเอ
แล้วตะวันเปลี่ยนมุม
อือหือ
หลังหลังมั่วตำแหน่งกันนะ
เกือบได้อีกหนึ่งนะฮะสันต้นม่วง
อย่ามั่วค่อยๆค่อยๆครับบอล ฟูพุ่งขึ้นไปฟูพุ่งขึ้นไปฟูพุ่งขึ้นไปฟูพุ่งเข้าไป มินกับมอร์นิ่งต้องยืนคู่กันอะยืนยืน ถ้ายืนเหลื่อมกันแบบเนี้ยมันจะมั่วตำแหน่งกัน มอร์นิ่งหลังเคลียร์หลังต้องเคลียร์เคลียร์เลยอย่าห่วงบอล มอร์นิ่งเบอร์เจ็ดเนี่ยมอร์นิ่งเบอร์เจ็ดเนี่ยเออเยี่ยม
ตัวนี้หันไปตุ่มมา
มินคุ้มไส้เลย มอร์นิ่งคุ้มขวาอยู่ละ
สีแดงอ่ะ เอาไหน
เคลียร์เลยเคลียร์เลยหลังต้องเคลียร์
เอาละ
ประตูต้องประตูประตูออกเร็ว
เออฟันแต่ลูกดีนะ
เป็นไรประกบไปประกบหาคู่ประกบ
สันต้นม่วงได้เตะมุมครับ
อ๋อ
เตะมุมอีกทีหนึ่งครับ
หาคู่ประกบไปประกบกันเองทำไมอ่ะ
เตะมุมอีกทีหนึ่ง
โอ้ดูประกบจะไปดูบอลดูตัวประกบเกมรับต้องดูตัวประกบ นั่นละ ประกบให้อยู่ปัด เคลียร์เคลียร์เคลียร์หน้าประตูต้องเคลียร์ ครับตำแหน่ง
เนี่ยเป็นน้ำพูดเดี๋ยวมัน
ไปนู่นขึ้นเลยนู่นขึ้นเลยนู่น ตำแหน่งจะเสียให้นู่นมาเตะ
ไปแล้ววะ
นั่นละ อ่าค่อยๆจ็อกดันขึ้นไปหลังดันขึ้นไป
ตีหลัง
มอร์นิ่งมอร์นิ่งเป้าหมายมอร์นิ่งคือเบอร์
เขาเลยเขา อย่าไปหยอง
มอร์นิ่งคือคุมเบอร์เจ็ดนานละอยู่แล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ย
ประตูประตู
ประตูประตู เฮ้ย
ประตูต้องตื่นตัว
เฮ้ย
ขาวได้
ประตูต้องตื่นตัวพ่อบอกได้
เอาผมเมฆคะแนนมัน
มอร์นิ่งไม่เป็นไรมอร์นิ่งมอร์นิ่งคุมเบอร์เจ็ดอย่างเดียวมอร์นิ่ง อ่ามอร์นิ่งเคลียร์สกิลได้หลังเคลียร์ หลังเคลียร์
ตากระปูหาเด็กเข้า
มินมินทิ้งตำแหน่งมิน ตำแหน่งเคลียร์ได้แล้วครับตำแหน่งเคลียร์ได้แล้วครับ
เสียของหมดเลย
อันนี้เขาสื่อสุดท้ายแล้ว
เข้าคนลองคน
อันก็ไม่ได้แล้ว
มอร์นิ่งมอร์นิ่งเป้าหมายมอร์นิ่งอยู่นี่
ไอ้เขาแบ่งอย่างนี้วะ
มินเสียตำแหน่งแล้วอ่ามิน
ไม่ไม่ควาย
เขาเขาว่าสมมตินี่ลงมาใช้หมด
อ่าโอเคอยู่ตำแหน่งไว้ ค่อยๆอย่าพวดปูอย่าพวด
คนนี้ผิดอ่ะ
อืมต่อบอลกันดีมากครับสำหรับสันต้นม่วงนะอืม
ประกบ
โอ้เหนียว
รับจอกลง
แพ้ลูกเรียบมัน
มอร์นิ่งระวังเบอร์เจ็ดอย่างเดียวเป้าหมายมอร์นิ่ง หลังต้องเคลียร์หลังต้องเคลียร์หลังต้องเคลียร์อย่าเล่นเคลียร์อย่างเดียวสวย ขึ้นตำแหน่งขึ้นตำแหน่ง
อันนี้ลงทุนมาใช้ เล่นหัวเราะคนนี้ไอ้เด็ก
ไปนี่ไปอเมริกายูโนนะใช่
หัวเราะ
เป็นมุม
ลงทุนเอากระเป๋ามาใช้บุญ
รับหาคู่ประกบ
นี่มันก็ขาย
เอ้า
มันพงมาเมื่อหลังเดี๋ยวแบบ
สายว่างสายว่างแตะดี
ยังสกัดได้อยู่นะแหมสันต้นม่วง
มอร์นิ่งจับลง ค่อยๆค่อยๆอย่าพวดอย่าพวด กลับที่เดิมมอร์นิ่งกลับที่เดิม มอร์นิ่งกลับตำแหน่งมอร์นิ่งกลับตำแหน่ง
โอเค โอ้โห ตีไข่แตกจนได้ครับแม่หนึ่งลูกนะ ตามมาเป็นหนึ่งต่อสี่ครับ หนึ่งต่อสี่หรือหนึ่งต่อห้า สี่นะ
ยืนตำแหน่งเกมรับยืนตำแหน่งกลับตำแหน่งยืนตำแหน่ง มอร์นิ่งอย่าเมอมอร์นิ่งอย่าเมอกลับตำแหน่ง
หนองเล็งทรายครับตีไข่แตกแล้วนะฮะ ควอเตอร์สุดท้ายด้วยนะฮะ
ฟูจะพวนฟูค่อยๆเข้า ดันขึ้นดันขึ้นหลังดันขึ้น หลังดันขึ้นไปกดไว้ นุ่นสกรีนให้หน่อยนุ่นสกรีนให้เพื่อนหน่อย นุ่นสกรีนให้เพื่อนหน่อยมองหาเพื่อนมองหาเพื่อนมองหาเพื่อน
อือหือ
ผมพ่อเพื่อนแล้ว
มองอย่างมันต้อง
แถวนี้แหละเออมอร์นิ่งอยู่แถวนี้แหละไม่เป็นไรไม่ต้องฟูรับผิดชอบ
เบอร์นะ
นุ่นสกรีนให้เพื่อนหน่อย ไปละบอล ฟูเรียกบอลฟูอย่านิ่งฟูแตะหนึ่งทีมองหาเพื่อน แตะหนึ่งทีมองหาเพื่อน
นี่กับเบอร์สามแปดหนึ่ง นี่สามแปดสาม อันนี้สาม
เอาละเขาล้วนละเขาล้วนละ
เขียวทุ่มเขียวทุ่ม
ยิ้มดันขึ้นยิ้มดันขึ้น
ฮะ สองต่อสี่อ๋อสองต่อสี่
นุ่นเขาเป็นในกรอบนุ่น เกมของหมุนนี่ใครอยู่ในกรอบสักคนเลย
เออมันนิ่งมันสองหรือมันหนึ่ง
จับสีดำๆนี่มันใส่
เยี่ยเยี่ย ตะวันตะวันเอาเลือดตัวเองตะวันตะวันเอาเลือด
จับได้จับได้จับได้ลุงมง
เรียกบอลเรียกบอล ดูบอลสวัสดีครับพี่ฟูมองหาเพื่อนฟู มอร์นิ่งครับตำแหน่งมอร์นิ่งเสียตำแหน่งแล้ว นุ่นสกรีนให้เพื่อนหน่อย
เดี๋ยวครับ
มองหาเพื่อนฟูฟูฉีกออกฉีกบอล แตะหนึ่งที
อือหือนิดเดียว
ลงมาใช้เห็นกันอ่ะ
อ่ามอร์นิ่งตามประกบมอร์นิ่งตาม
ผมจำไม่ได้ว่าสกอร์สองลูกหรือหนึ่ง
ประตูได้ประตู
หนึ่งต่อสี่หรือสองต่อสี่ไม่แน่ใจนะ
เอาเข้าเขต เอาเข้าเขตจับดิ ตายละ
<laughs> เล่นอย่างนี้อันตรายนะ ทำอะไรไม่ถูกนะ
เออเลอะแล้วนะ
<laughs>
ตะวันทำไมบอกเคลียร์ ตะวันเคลียร์ก็ได้ตะวันตะวัน
ครับค้านกับสอบเหมือนเดิมนะ
ตะวันส่ง
ครับ
น้ำมันมันพลาดกับลงทีม
วันอาทิตย์
ครับ
วันอาทิตย์ครูมาไหม
มันดีจะได้เขาจะแข็งแต่ครู
สิ้นปีครับ ปีใหม่
เอาเลยยกเลย
วันอาทิตย์ครูมาไหม
วันอาทิตย์ไม่มาครับ
เข้าดาวโคตร
ยกเลย
เข้าดาวอะ
อามาสอง
อ่า ช่วง ช่วงสิ้นปีละส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มองหาเพื่อนด้วย ทดเวลาหนึ่งนาที
อ่าหนึ่งนาทีสุดท้าย
บ้องกลับบ้านยัง อ้าวไปแล้ว
โอเค ใครกลับบ้านก่อนกลับได้เลยนะครับ ตอนนี้ ใครจะ อ่า กลับบ้านก่อนกลับได้เลย เดี๋ยวเจอกันวันอังคารนะครับ
อย่ามากลับอย่ามากลับอย่ามากลับเตี้ย
อ่า กิจกรรมของเรามีทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์นะฮะ สนาม เทศบาลตำบลแม่ใจหนองเล็งทรายแห่งนี้ครับ วันอังคารจะเน้นเรื่องของการฝึกทักษะเบสิกพื้นฐานให้
เคลียร์เคลียร์ได้เคลียร์
ส่วนวันพฤหัสก็เป็นการซ้อมลงทีมครับ
เอาไหมเอาไหม กลับที่เดิมกับตำแหน่งไม่เป็นไร
ก็ วันเสาร์ก็จะเป็นกิจกรรมอุ่นเครื่องกระชับมิตรนะ โอเคครับ เจอกันครับผม
ตามตามตัวประกบบอลนิ่งตามตัวประกบ
โอ้หมดเวลายัง
ใกล้หมดละ
ตัวประกบหลุดแล้ว ค่อยๆอย่าพวดอย่าพวด
เอาเหรอใช่ไหม
ครับสวัสดีครับ เจอกันวันอังคารครับ สวัสดีครับ
โอ้โหโอ้กูจักลงกูจักลงเข้าถึงคน อ้าวหมดเวลา
หมดเวลา โอเคไปไปขอบคุณโค้ชก่อนเร็วอ่ะก่อนกลับแล้วใครยังไม่กลับไปขอบคุณโค้ชก่อน อ่ามา ขอบคุณโค้ชก่อนเร็ว อ่านั่นแหละขอบคุณโค้ชก่อนแล้ว <laughs> โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอบคุณโค้ชเก่งนะครับ อ่าวันนี้ไม่เต็มร้อยร่างกาย ไม่ค่อยสบายเหมือนกันทั้งคู่นะ <laughs> เดี๋ยวพวกเราอาจจะมีออกกำลังกายด้วยกันต่อนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ